สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ตอนนี้สาวดำพารวยก็กำลังจะออกไปใส่ บาตรตอนเช้านะคะ ฝนตกทั้งคืนทั้งวันนะคะ วันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ต้องเดินค่ะ เดินจาก ทางแยกเข้าสวนธรรมแน่นอนค่ะ ตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ก็ได้อย่างเสียอย่างเนาะไอ้ที่ว่าได้ก็คือปลูกของทุก อ๋อออกออกไปถวายข้าวอาจารย์ค่ะ ร้านถามนะคะ แล้วก็ ท่านผู้ชมแล้วก็ไอ้คือของที่ปลูกไว้ค่ะ เอฟ ซี ให้มานะคะ ไม่ว่าจะเป็น ต้นหมากต้นพลูนะคะ ของทุกอย่างมะละกอกล้วยขยายออกมาติดหมดท่านผู้ชม นะคะ นี่คือที่ความที่ที่ดีนะคะ แต่ไอ้ที่ไม่ดีก็คือเข้าไปหา <laughs> เข้าสวนทำไม่ได้ เข้าสวนทำไม่ได้นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ได้อย่างเสียอย่างเนาะค่ะ ลำบากตอนนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเทหิน ถ้าเทหินจากหนทางแยกเข้าไปจนถึง หน้ากระท่อมศาลา อาจารย์แล้วก็ไม่มีปัญหาค่ะ จะตกแรงแค่ไหนก็ช่าง จะตก ค่อยตกแรงยังไงก็ช่าง ไม่มีท่วมนะคะ <laughs> ไม่มีท่วมแล้วก็ไม่มีขี้โคลนไม่มีขี้เลนนะคะ ไม่มีขี้โคลนไม่มีขี้เลนค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า สวนธรรมนั้นอยู่สูงกว่าเพื่อนค่ะ ในเขตตรงนี้นะคะสวนธรรมสาวดำก็อยู่สูงกว่าเพื่อน ออกจากบ้านละหารนาคือมาติดหนึ่งกิโลค่ะ หนึ่งกิโลนะคะ ถ้าตัดทางตรงนะคะ แต่นี่มันตัดทางตรงไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นที่นาของคนอื่นนะคะ ต้องไปตามทางที่ที่เวตอนที่ขอทางทำไป ไปทะลุโน่นค่ะ ไปทะลุบ้านหนองสะแบงค่ะ คนให้ก็มีคนไม่ให้ก็มีมันก็เลยเป็นทางคดโค้ง เออคดเคี้ยวเลี้ยวโงไปถึงสวนธรรมสองดำก็ <laughs> ไปถึงสวนธรรมขอโทษจ้ะไปถึงสวนธรรมสาวดำก็กลายเป็นสองกิโลนะคะ แต่ถ้าเนี่ยสาวดำขับไปเนี่ยแล้วตัดตรงไปเลยกิโลเดียวค่ะ แต่นี่เราต้องเลี้ยวซ้ายนะคะเดี๋ยวต้องเลี้ยวซ้ายตรงไปอีก แล้วก็ขึ้นไปเลี้ยวขวา แล้วก็ไปถึงสามแยกก็ต้องเลี้ยวขวาอีกอะมันเลยกลายเป็นสองกิโลท่านผู้ชม หากว่าท่านใดนะคะ จะมาเยี่ยมสาวดำมาหาพระอาจารย์นะคะ หรือว่ามาหาพ่อปู่สามแปดแปดนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้พ่อปู่ศรีสุโธท่าน มาบอกนะคะว่า ให้ เอาชื่อเดิมก็คือพ่อปู่สามแปดแปดนะคะ ก็คือพ่อปู่สามแปดแปดนะคะ ท่านบอกเมื่อคืนนี้สาวดำก็เลยต้องบอกแฟนคลับว่า พ่อปู่ศรีสุโธบอกคือทั้งหมดทั้งมวลสาวดำและพระอาจารย์ก็คือทำตามที่พ่อปู่ บัญชาการมาทั้งนั้นเลยนะคะอ่าบอกแฟนคลับแล้วนะคะ ทีนี้ส่วน ส่วนตัวเลขมงคลนะคะ ส่วนตัวเลขมงคลนะคะที่เอ่อพ่อปู่ท่านก็บอกให้แล้วนะคะแล้วท่านก็บอกว่าให้พระอาจารย์มานั่งสื่อเอากับแม่ย่าเอ่อแม่แม่ย่า ตะเคียนที่อยู่บนบ้านสาวดำอ่ะจำได้ใช่ไหมคะ อ๋ออันนี้เดี๋ยวต้องกลับไปซื้อก่อนท่านผู้ชม ค่ะท่านทุกๆท่านคงจำได้นะคะทีนี้อ่าแล้วตั้งแต่สาวดำเล่าให้ท่านฟังท่านจำได้ไหมคะที่สาวดำบอกว่าตั้งแต่เป็นเด็ก ที่ พระแม่อุมาเทวีที่ท่านลงมาเอามือจิ้มที่หน้าผากของสาวดำเนี่ยแล้วก็เป็น เพิ่นท่านมาหมายไว้ ตั้งแต่สาวดำเป็นเด็ก ท่านจำได้ไหมคะถ้าเป็น เอฟ ซี สาวดำ พันแท้แฟนคลับพันแท้ เอฟ ซี พันแท้ต้องจำได้นะคะ ตั้งแต่สาวดำที่ว่าลักเงินแม่ห้าบาทที่ไปเล่นกีฬานะในฐานะที่เป็นเป็นหัวหน้าทีมนะคะท่านให้แล้วห้าบาทแต่คงไม่พอใจ <laughs> นะคะแล้วท่านก็ไม่มาหาสาวดำอีกเลยค่ะแล้วท่านเพิ่งจะมาหาเมื่อคืนนี้ นะคะพระแม่อุมาเทวีค่ะ นะคะสาวดำก็เป็นสาวกของท่าน นะคะแล้วท่านก็บอกว่า แล้วท่านก็บอกว่า ให้สาวดำปฏิบัติธรรม นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไม่ให้เลาะแหละอีกไม่ให้ละหลวมอีก โอ้สาวดำขนลุกทั้งตัวเลยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าสาวดำนี่ปฏิบัตินะคะเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจรัญนี่สาวดำปฏิบัติมาแบบเคร่งครัดนะคะแล้วก็สาวดำก็มาละหลวมตอนที่ ไปหาตัวเลขทางนั้นทางนี้ไป หลายที่หลายทางตั้งแต่เปิดช่องมาค่ะเกี่ยวกับเรื่องทำหวย สาวดำก็ไม่ค่อยได้หนึ่งไม่ค่อยได้สวดมนต์ก็ได้ค่อยได้ได้สวดจ้ะแต่ว่าเดินจงกรมนั่งสมาธิไม่ค่อยได้ทำท่านพูดมาตรงหมดทุกอย่างขนตัวขนหัวลุกทั้งตัวเมื่อคืนนี้ค่ะ พระแม่อุมาเทวี ท่านบอกว่าแม่ไม่มาหาเจ้าตั้งแต่นานแล้วก็นานค่ะตั้งแต่ท่านมาแต้มไฟให้ตั้งแต่ค่ะ ตั้งแต่สาวดำอายุ สี่ขวบห้าขวบจำความได้ค่ะ จนป่านเนี้ยค่ะ จนสาวดำอายุหกสิบกว่าปีเนี่ยค่ะหกสิบกว่าปีท่านเพิ่งจะมาหาสาวดำเมื่อคืนนี้ค่ะ ท่านพูดเท้าความหลังมาถูกหมดเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะ โอ้ยสาวดำก็เลยมีเรื่องเล่าให้ท่านฟังค่ะ ทีนี้ อ้าวมีคนอยู่ไหมคะ มีไข่ไหมคะ มีมีไข่บ่จ้ามีไข่ไก่ไข่ไก่บ่ โอ้จ้าจ้าจ้า ค่ะท่านผู้ชมสาวดำว่าจะไปซื้อไข่ <laughs> ค่ะเสร็จแล้วก็ ท่านก็บอกว่า ลูกละหลวมลูก ขาดการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องมานานแล้วลูกเอ๋ยท่านคืนนั้นก็สองปีกับท่านผู้ชมสาวดำเปิดเผยค่ะเป็นคนพูดความจริงทุกอย่างเท่านั้นนะคะแล้วก็เป็นเรื่องจริงค่ะแต่ก่อนนี้สาวดำไม่เคย ขาดแม้แต่วันเดียวค่ะ ตีสามครึ่งตื่นอาบน้ำสระผมใส่ชุดขาวสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิตลอดค่ะไม่ต่ำจากวันละสามถึงห้าชั่วโมงค่ะ ทุกวันค่ะทุกวันตั้งแต่ไหนแต่ไรมาอยู่ภาคใต้อยู่ไหนก็ช่างจะไปไหนก็ช่างสาวดำต้องทำปฏิบัติหน้าที่ตัวเองค่ะตั้งแต่โน่นค่ะ ท่านผู้ชม โอ้ยค่ะตั้งแต่ไหนแต่ไรมาค่ะมาหละหลวมตอนเปิดช่องนะคะ เอาไข่ไก่สักร้อยหนึ่งนะจ้า ร้อยบาท อ๋อเดี๋ยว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 ไม่ได้ก็ <laughs> ไม่ได้เอากระหนูไม่ได้เอากระเป๋าตังมาเอาเอาสามสิบบาทให้แม่หน่อย <laughs> ดูกระเป๋าตังแล้วไม่ได้เอามา ไม่ได้เอากระเป๋าตังมาเอาสามสิบบาทจ้ะ สาวดำลืมกระเป๋าตังค์ค่ะท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเวียนกลับมาเดี๋ยวเวียนกลับมาจ้ะ ค่ะท่านผู้ชมสาวดำก็เล่าให้ เอฟ ซี ของสาวดำฟังทุกสิ่งทุกอย่างสาวดำไม่เคยมีความลับ นะคะยิ่งมาเปิดช่องแล้วมี เอฟ ซี นะคะก็เท่ากับสาวดำนั้นมีครอบครัวใหญ่นะคะต้องดูแลกันต้อง เอ่อเอ่อให้กำลังใจซึ่งกันและกันสาวดำก็ไม่เคยมีอะไรปิดบังท่านตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะคะ อันนี้คือเป็นความจริงค่ะ นะคะ ตอนนี้ท่านมาเตือนแล้วมาบอกแล้วต่อจากนี้ไปก็คงจะ ไอ้นั่นไม่ได้แล้วค่ะท่านผู้ชมคงจะละหลวมไม่ได้แล้วค่ะ ก็เรามีอะไรก็เล่าสู่กันฟังเนาะ และพระแม่อุมาเทวีท่านก็บอกว่า เอ่อ ท่าน ไม่สามารถที่จะ พูดได้เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขนะคะ ท่านได้มอบ หมายให้ ย่าตะเคียน ย่าตะเคียนที่อยู่ บนบนบ้านสาวดำจำได้ไหมคะที่ต้นที่ต้นต้นตะเคียนที่เป็นที่เป็นเสาห้องนอนของสาวดำที่เป็นน้ำมันเยิ้มอยู่จนเท่าทุกวันนี้ค่ะ ที่ว่าสาวดำว่าถ้ามีโอกาส หมดหนี้หมดสินแล้วสาวดำก็จะรื้อถวาย ถวายวัดค่ะท่านผู้ชม ค่ะขอบใจมากค่ะ ค่ะท่านผู้ชม ก็ ทราบกันตามนั้นเนาะแล้วทีนี้หลังจากนั้นก็เป็น แต่ก่อนแม่อุมาเทวีพระแม่อุมาเทวีท่านจะ ลงล่างก่อนนั้นค่ะเป็นที่น่าภาคภูมิใจอีกอย่างยิ่งก็คือพ่อปู่ พ่อปู่อนันตนาคราชนะคะ พ่อปู่อนันตนาคราชซึ่งท่านก็เป็น พ่อของพ่อปู่ศรีสุโธนะคะ ท่านก็มาเมื่อคืนนี้ค่ะโอ้ยเมื่อคืนนี้พระอาจารย์ท่านกลัวมากบอกว่า ท่านไม่อยากท่านไม่เอาท่านไม่ลงท่านบอกว่าจะจะสลายลงล่าง <laughs> พระอาจารย์นะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเล่าให้กันฟังแบบตรงไปตรงมาค่ะ โอ้ยลา แม่แม่มาเอาอันนี้ให้แน่จ้ะ มาเอานมบักตาลให้แน่จ้ะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะสาวดำก็เล่าให้ท่านฟังตามอย่างตามความเป็นจริงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วท่านก็บอกว่า เอ่อหลังจากหวยออกแล้วให้ สาวดำนะคะกับ เอ่อจะ ค่ะก็ ท่านบอกว่าหลังจากหวยออกแล้วท่านให้ สาวดำ พระน้องแล้วก็ลูกศิษย์ อีกสามอีกสี่ห้าคนให้ไปกราบไหว้ พ่อปู่อนันตนาคราชที่ สถานที่ของแม่น้ำหนึ่งนะคะซึ่งท่านบอกแบบนี้ค่ะเมื่อคืนนี้ หลังจากนั้นก็ให้ไปที่ คำชะโนดนะคะให้ไปห้าคนให้สาวดำไป แล้วก็ให้อาจารย์ไปแล้วก็ให้ลูกศิษย์อีกสามคนรวมแล้วทั้งหมดเป็นห้าคนนะคะ ค่ะรวมแล้วทั้งหมดเป็น รวมแล้วทั้งหมดเป็นห้าคนเดี๋ยวนะแม่นะ รวมแล้วทั้งหมดเป็นห้าคนนะคะที่ ท่านจะ ให้ไปนะคะก็คือสองที่ค่ะ สองที่นะคะ สองที่ที่ท่านให้ไปก็คือ ไปที่คำชะโนดที่ท่านบอกว่าให้ไปแล้วท่านจะ เอ่อลง สาวดำเพื่อคือลงนี่ไม่ใช่ลงอย่างอื่นแล้วก็คือท่านจะ เข้าในร่างสาวดำเพื่อให้สาวดำแต่งเพลง นะคะให้สาวดำแต่งเพลงเกี่ยวกับท่านหนึ่งเพลงและจะเป็นเพลงที่โด่งดังมาก คือเป็น อ่าชิ้นสุดท้าย ที่ท่านให้นะคะก็คือร้องเพลงเกี่ยวกับพ่อปู่ศรีสุโธ นะคะคือท่านบอกบอกอย่างนั้นสาวดำก็เล่า เอฟ ซี ฟังอย่างนั้นนะคะ ส่วนตัวเลขงวดนี้ที่สวนธรรมจะได้ สามตัวแน่นอนค่ะ นะคะ ตัวเลขนะคะคือของ อ่าย่าตะเคียนนะคะคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฟังนะคะ พ่อปู่อนันตนาคราช ก็คือเป็นเป็นเป็นบิดาเป็นพ่อของพ่อปู่ศรีสุโธสาวดำนี่ก็เป็นเป็นอ่าเป็นเป็นเป็นหลานเป็นหลานพ่อปู่อนันตนาคราชเป็นลูกสาวพ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็เป็นหลานของพ่อปู่สวาซอนะคะแล้วก็เป็นหลานของของพ่อปู่เจ๊กและอาม่านะคะ นี่ความเป็นมาค่ะแล้วท่านก็ให้ตัวเลขมาท่านฟังให้จบนะคะที่สาวดำพูดนะคะเพราะสาวดำพูด ให้ท่านให้ เอฟ ซี ของสาวดำฟังจะครบเฉพาะคนที่เชื่อเท่านั้น และท่านที่เคยดูมาท่านก็คงจะรู้ว่า สาวดำพูด ตรงไปตรงมาถ้าเป็นเรื่องโกหกเป็นเรื่องตอแหลจะจำคำพูดตัวเองไม่ได้นะคะอันนี้สาวดำพูดมากี่คำกี่คำสาวดำจะจำได้หมดก็คือพูดจากความจริงนะคะ คือตัวเลขของพ่อปู่ศรีสุโธท่านให้สี่เก้าเจ็ดให้ก่อน ก่อนช่องอื่นๆนะคะตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่วันที่สองนะคะท่านให้ลงวันที่สามนะคะแล้วก็พ่อปู่ เอ่อแล้วก็อาม่าอาม่าให้สี่เจ็ดหก นะคะอาม่าให้สี่เจ็ดหกแล้วก็ให้ล่างหกเจ็ด นะคะพ่อปู่ศรีสุโธให้สี่เก้าเจ็ดให้ล่างสี่สี่ห้านะคะ แล้วก็มาน้องหนามเตยให้ศูนย์ที่เขาฝันนะคะไม่ได้เดินสักที นะคะศูนย์หกแปดและก็ล่างสี่สองนี่น้องหนามเตยนะคะต่อมาก็พ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ท่านให้นะคะท่านให้เป็นรางวัลที่หนึ่ง นะคะหนึ่งห้าศูนย์และ สี่เก้าเจ็ดท่านผู้ชมนะคะเสร็จแล้วต่อมาก็เป็นอ่าพ่อปู่เจ๊กพ่อปู่เจ๊กท่านให้ อ่า แปดห้าเก้า ทูบของอ่า ไอ้ไข่ให้แปดเก้าห้า แล้วแม่ย่านะคะแม่ย่าตะเคียนให้ หนึ่งศูนย์ห้าเลขล่างให้หกสี่ค่ะท่านผู้ชม นะคะ เหลือแต่พ่อปู่โอเล่เท่านั้นนะคะถ้าพ่อปู่โอเล่ให้มาแล้วก็หมดนะคะเลขที่สวนธรรม นะคะแต่พ่อปู่ท่านบอกว่าได้สามตัวแน่นอนในงวดนี้ขอทุกๆท่านโชคดีนะคะอย่าเพิ่งรำคาญนะคะเพราะสาวดำเป็นคนพูดตรงๆนะคะและอยากจะให้ท่านได้รับทราบความเป็นมาทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความจริงนะคะ จะหาคนพูดตรงและ ไม่มีหลงคำพูดเพราะเราพูดจากความเป็นจริงถ้าเราโกหกตอนแล้วพูดไม่ถึง สามสี่ ครั้งก็ลืมคำพูดตัวเองแล้วนะคะขอท่านโชคดีจ้า